สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชันอัปเดตสต็อกกับทุกแพลตฟอร์มค่ะ การใช้งานฟังก์ชันนี้ช่วยจัดการสต็อกของสินค้าทั้งหมดในร้านค้าหลายร้านค้าหลายแพลตฟอร์มไว้ที่เดียวกัน สามารถตัดสต็อกและลิงก์สต็อกทุกแพลตฟอร์มได้พร้อมกัน หากการขายสินค้าเดียวกันในร้านค้าหลายร้านค้า เมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามาร้านใดร้านหนึ่ง ระบบจะตัดสต็อกของร้านค้านั้นโดยอัตโนมัติและลิงก์กับร้านค้าอื่นแบบเรียลไทม์ให้ด้วยนะคะ ข้อควรระวังต้องดำเนินการจัดการออเดอร์และปรับสต็อกผ่านระบบ BigSeller เท่านั้น ถึงจะสามารถตัดสต็อกสินค้าได้ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานฟังก์ชันอัปเดตสต็อกกับทุกแพลตฟอร์มกันนะคะ ฟังก์ชันอัปเดตสต็อกกับทุกแพลตฟอร์มมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้าง SKU Merchant ขั้นตอนที่ สอง จับคู่ SKU Merchant กับร้านค้า ขั้นตอนที่ สาม เปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลัง ขั้นตอนที่ สี่ เพิ่มกฎการอัปเดต ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้าง SKU Merchant ก่อนที่จะแนะนำ SKU Merchant ทางเราจะแนะนำ SKU ร้านค้าก่อนนะคะ SKU ร้านค้าเป็นชื่อ SKU ที่ตั้งค่าไว้สำหรับสินค้าในทางแพลตฟอร์ม เช่นเลข SKU ของ Shopee และ Seller SKU ของ Lazada SKU Merchant เป็น SKU ที่สร้างเฉพาะใน BigSeller เป็นตัวกลางที่สร้างตาม SKU ร้านค้า ใช้มาจับคู่กับ SKU ร้านค้า เพื่อตัดสต็อก SKU Merchant และลิงก์สต็อกไปยังทุกร้านค้าทุกแพลตฟอร์ม โดยอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ช่วยป้องกันการขายเกิน SKU Merchant จะแบ่งเป็น SKU เดี่ยวและ Bundle SKU SKU เดี่ยวหมายถึง SKU Merchant เดี่ยว โดย SKU ร้านค้า แต่ละตัวต้องสร้าง SKU Merchant เฉพาะตัวของตัวเอง ซึ่งเลข SKU Merchant แต่ละตัวจะแตกต่างกัน Bundle SKU หมายถึงการผูกกันระหว่าง SKU Merchant เดี่ยวหลาย ๆ ตัวสำหรับสินค้าที่ขายเป็นเซตหรือขายแบบซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง และสินค้าแต่ละตัวที่อยู่ในเซตนั้นต้องมี SKU เดี่ยวเรียบร้อยแล้ว จึงจะสามารถนำมาเป็น Bundle SKU ได้ เพื่อตัดสต็อกของ SKU เดี่ยวใน Bundle SKU ให้ถูกต้อง เช่น ร้านค้ามีขายกระเป๋านักเรียนหนึ่งใบ คู่กับกระเป๋าดินสอสองใบ เป็นรายการสินค้าเดี่ยว โดย SKU เดี่ยว กระเป๋านักเรียน และ SKU เดี่ยว กระเป๋าดินสอ Bundle SKU เท่ากับกระเป๋านักเรียนหนึ่งใบ บวกกระเป๋าดินสอสองใบ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการสร้าง SKU Merchant เดี่ยว และ Bundle SKU ค่ะ ต่อไปเรามาดูว่าขั้นตอนการสร้าง SKU Merchant เดี่ยวเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปที่สินค้าคงคลัง SKU Merchant กดเพิ่ม SKU Merchant เลือกเพิ่ม SKU เดี่ยว ต่อไปกรอกข้อมูล SKU Merchant ที่เกี่ยวข้องค่ะ กรอกเลข SKU กรอกชื่อสินค้า หากมีหมวดหมู่ เลือกหมวดหมู่ กรอก จี ที ไอ เอ็น หนึ่ง SKU สามารถกรอก จี ที ไอ เอ็น ได้สูงสุด สิบ รายการนะคะ กรอกราคาอ้างอิง และข้อมูลอื่นๆได้ค่ะ หลังจากนั้นกดเพิ่มการจับคู่ SKU ร้านค้า เพื่อทำการจับคู่กับ SKU ร้านค้า หากไม่ต้องการทำการจับคู่ ตอนนี้ไม่จับคู่ก็ได้นะคะ ต่อไปเลือกสินค้าค่ะ และกดบันทึกนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถกรอกข้อมูลน้ำหนักและขนาดได้ ต่อไปเลือกคลังสินค้าที่ต้องการนำเข้าค่ะ กรอกจำนวนสต็อกเริ่มต้นและราคาต้นทุน กรอกข้อมูลเสร็จกดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูว่าขั้นตอนการสร้าง Bundle เอส เค ยู เป็นยังไงบ้างนะคะ หมายเหตุ ระบบจะตัดสต็อกของ เอส เค ยู เดี่ยวใน Bundle เอส เค ยู เมื่อมีขาย Bundle เอส เค ยู ค่ะ อยู่ในหน้า เอส เค ยู Merchant นะคะ เพิ่ม เอส เค ยู Merchant ต่อมาเลือก Bundle เอส เค ยู ค่ะ ต่อไปกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อย กรอกชื่อ เอส เค ยู กรอกชื่อสินค้า หากมีหมวดหมู่ เลือกหมวดหมู่ กรอก จี ที เอ็น หนึ่ง เอส เค ยู Merchant สามารถกรอก จี ที เอ็น ได้สูงสุด สิบ รายการนะคะ กรอกราคาอ้างอิงและข้อมูลอื่นๆค่ะ หลังจากนั้นกดเลือก เอส เค ยู Merchant ค่ะ มาเลือกสินค้า หากขายเป็นเซ็ต เลือกสินค้าหลายรายการพร้อมกันได้นะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ ต่อไปกรอกจำนวนและอัตราส่วนแบ่งสรรราคาต้นทุนค่ะ จำนวนหมายถึงจำนวนของ เอส เค ยู เดี่ยวที่มีขายใน Bundle เอส เค ยู นี้ เมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อเซตนี้ ระบบจะตัดสต็อกของ เอส เค ยู เดี่ยวตามจำนวนที่กรอก อัตราส่วนแบ่งสรรราคาต้นทุนหมายถึงเมื่อ Manual Stock In หรือสร้างใบสั่งซื้อสำหรับ Bundle เอส เค ยู ระบบจะแบ่งสรรราคาของ Bundle เอส เค ยู ให้กับ เอส เค ยู เดี่ยวแต่ละรายการโดยอัตโนมัติตามอัตราส่วนและอัตราส่วนแบ่งสรรกรอกตัวเลขเท่านั้นค่ะ ระบบจะกรอกจำนวนหนึ่งเป็นค่าเริ่มต้นหากไม่ได้ระบุนะคะ ต่อไปจับคู่กับ เอส เค ยู ร้านค้า กดเพิ่มการจับคู่กับ เอส เค ยู ร้านค้า เลือกสินค้าค่ะ และกดยืนยัน นอกจากนี้ยังสามารถกรอกข้อมูลน้ำหนักและขนาดได้ ต่อไปเลือกคลังสินค้าที่ต้องการค่ะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ สอง ทำการจับคู่ระหว่าง เอส เค ยู Merchant และ เอส เค ยู ร้านค้า ทำไมต้องทำการจับคู่ ด้วยการสร้างความสัมพันธ์การจับคู่ระหว่าง เอส เค ยู Merchant และ เอส เค ยู ของร้านค้า ระบบจึงจะรู้ว่าสินค้าตัวกลางที่ได้จับคู่กับ เอส เค ยู ของร้านค้าใด ทำให้ง่ายต่อการตรวจสอบสต็อกของสินค้าร้านใดได้ รับการตัดสต็อกและอัปเดตสต็อกอย่างถูกต้องค่ะ โดยไปที่สินค้าคงคลัง ช่องการจับคู่ เอส เค ยู สามารถทำการจับคู่ในแถบของดูตามสินค้า และแถบดูตาม เอส เค ยู Merchant ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจับคู่ในแถบดูตามสินค้าก่อนนะคะ คลิปนี้จะแนะนำสามวิธีการจับคู่ค่ะ วิธีที่ หนึ่ง จับคู่ด้วยตนเอง ในหน้าดูตามสินค้า ด้านบนสามารถคัดกรองตามร้านค้าสถานะสินค้าได้ ต่อไปเลือกช่องยังไม่จับคู่ค่ะ กดไอคอนจับคู่ กดเลือกค่ะ วิธีที่ สอง จับคู่ เอส เค ยู Merchant สร้าง เอส เค ยู Merchant ในหน้ายังไม่จับคู่เช่นกัน เลือกสินค้าหลายรายการพร้อมกันได้ค่ะ หลังจากนั้นกดสร้าง เอส เค ยู Merchant หมายเหตุ หากเลือก เอส เค ยู ร้านค้าตรงกับ เอส เค ยู Merchant ที่สร้างไว้อยู่ เมื่อกดการสร้าง เอส เค ยู Merchant ระบบจะจับคู่ให้อัตโนมัติ หากไม่เหมือนกัน ระบบจะสร้าง เอส เค ยู Merchant ใหม่พร้อมกับจับคู่ สามารถเลือกว่าจะสร้างตามสินค้าที่เลือก หรือสร้างตามสินค้าทั้งหมดก็ได้ กดสร้างตามสินค้าที่เลือกเข้ามาแล้ว ช่องเลือก เอส เค ยู หากไม่ได้ตั้งชื่อ เอส เค ยู ร้านค้าทางแพลตฟอร์ม จะต้องกดเพิ่มเพื่อเพิ่มเลข เอส เค ยู Merchant ให้เรียบร้อยก่อน หากได้ตั้งชื่อ เอส เค ยู ร้านค้าไว้ในแพลตฟอร์มแล้ว จะอ้างอิงตามชื่อ เอส เค ยู ร้านค้าไม่ต้องกรอกอีกค่ะ หลังจากนั้นยังสามารถกรอกข้อมูลอื่นๆ ได้ตามความต้องการ เช่น คลัง การแจ้งเตือนสต็อก น้ำหนัก ขนาด และต้นทุนค่ะ ต่อไปเลือกคลังสินค้า สามารถติ๊กเลือกตรงนี้ได้ตามความต้องการเลยนะคะ วิธีที่ สาม สร้างการจับคู่โดยนำเข้าด้วยไฟล์ Excel ในหน้ายังไม่จับคู่เช่นกันค่ะ มาที่จับคู่ เอส เค ยู Merchant กดนำเข้าเพื่อสร้างการจับคู่ ต่อมาดาวน์โหลดเทมเพลต Excel เปิดไฟล์แล้วกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกไฟล์ เข้ามาในหน้าเดิมค่ะ กดนำเข้าไฟล์เพื่อนำเข้าไฟล์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจับคู่ในแท็บดูตาม เอส เค ยู Merchant นะคะ สินค้าคงคลังค่ะ กดดูตาม เอส เค ยู Merchant แท็บนี้จะแสดงข้อมูลตาม เอส เค ยู Merchant ด้านบนสามารถคัดกรองหมวดหมู่ เอส เค ยู Merchant ได้ค่ะ ต่อไปกดแท็บยังไม่จับคู่ กดปุ่มการจับคู่ เอส เค ยู ร้านค้า เลือกสินค้าที่ต้องการจับคู่ หลังจากนั้นกดยืนยันได้เลยค่ะ ยังมีวิธีอื่น ๆ ที่สามารถทำการจับคู่ได้ค่ะ หากต้องการเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ ขั้นตอนที่ สาม เปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลัง ไปที่การตั้งค่า การตั้งค่าสินค้าคงคลัง เปิดฟีเจอร์สินค้าคงคลัง ขั้นตอนที่ สี่ เพิ่มกฎการอัปเดต ขั้นตอนนี้เป็นการตั้งค่าเงื่อนไขให้ระบบ BigSeller ลิงก์สต็อกไปร้านค้าไหนบ้าง และแพลตฟอร์มไหนบ้าง โดยไปที่สินค้าคงคลัง กดการอัปเดตสต็อก เพิ่มกฎการอัปเดต หากร้านค้าเดียวมีคลังเดียว เลือกโหมดร้านค้าเดียวและคลังสินค้าเดียวค่ะ หากร้านค้าเดียวมีคลังสินค้าหลายแห่ง เลือกโหมดร้านค้าเดียวและหลายคลังสินค้าค่ะ คลิปนี้ขอเอาโหมดร้านค้าเดียวและคลังสินค้าเดียวมายกตัวอย่างนะคะ ตั้งชื่อกฎ ร้านค้าที่ต้องการอัปเดตสต็อกสามารถเลือกได้ สอง ประเภท หนึ่ง ร้านค้าทั้งหมด หากเลือกข้อนี้เมื่อมีการเชื่อมต่อร้านค้าใหม่เข้ามา ร้านค้าที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในกฎนี้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมาเพิ่มเอง และข้อนี้จะใช้เฉพาะบัญชีหลักเท่านั้นค่ะ สอง บางร้านค้า ต้องการเลือกร้านค้าที่ต้องการอัปเดตสต็อกด้วยตนเอง เอส เค ยู Merchant ที่ต้องการอัปเดตสต็อก สามารถเลือก เอส เค ยู Merchant โดยตรง หรือเลือกตามร้านค้า หรือเลือกตามหมวดหมู่ เอส เค ยู Merchant ได้ คลังสินค้าของ BigSeller สามารถเลือกคลังสินค้าได้ตั้งแต่ หนึ่ง คลังขึ้นไป หากเลือกหลายคลัง ระบบจะอัปเดตสต็อกพร้อมขายทั้งหมดในคลังสินค้าที่เลือก เมื่อ เอส เค ยู Merchant ของขาดในคลังสินค้าใด สต็อกของคลังสินค้านั้นจะถูกคำนวณเป็นศูนย์จำนวนสต็อกอัปเดตจำนวนสต็อกอัปเดตเท่ากับสต็อกพร้อมขายทั้งหมดของ เอส เค ยู Merchant ในคลังสินค้าคูณด้วยอัตราส่วนการอัปเดต บวกค่าจำนวนที่ต้องการเพิ่มเติมจากสต็อกพร้อมขาย อัตราส่วนการอัปเดตสามารถกรองมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัปเดตสต็อกมีทศนิยม สามารถเลือก สาม ประเภท เลือกตามความต้องการได้ค่ะกำหนดสินค้าเหลือน้อย กำหนดสินค้าเหลือน้อยมี สาม ประเภท คือ ไม่ดำเนินการ เปลี่ยนเป็นขายหมด เปลี่ยนเป็น Pre-order หนึ่ง ไม่ดำเนินการเมื่อสต็อกพร้อมขายเป็นศูนย์ ระบบจะอัปเดตสต็อกสินค้าออนไลน์เป็นศูนย์และไม่ดำเนินการพิเศษใดๆ สอง เปลี่ยนเป็นขายหมด เมื่อสต็อกพร้อมขายต่ำกว่าจำนวนที่กำหนดไว้ ระบบจะอัปเดตสินค้าในร้านค้าที่เกี่ยวข้องเป็นศูนย์ ช่วยหลีกเลี่ยงการขายเกินจากคำสั่งซื้อที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันเข้ามาในช่วงเวลาสั้นๆได้ค่ะ หากคุณตั้งค่าร้านค้าที่ยกเว้นด้วย นั่นหมายความว่าเมื่อมีการขายสินค้าเดียวกันในร้านค้า A B C D ในเวลาเดียวกัน และร้าน A ขายได้ดีกว่า หากคุณต้องการให้ที่เหลือขายเฉพาะร้าน A เท่านั้น ดังนั้นสามารถตั้งค่าร้านค้าที่ยกเว้นเพื่อให้สต็อกที่เหลือได้รับการจัดสรรให้กับร้าน A และสต็อกร้านอื่นก็จะอัปเดตเป็นศูนย์ได้ค่ะ สาม เปลี่ยนเป็น Pre-order เปิด Pre-order เมื่อสต็อกพร้อมขายต่ำกว่าที่กำหนด ระบบจะเปิดฟังก์ชัน Pre-order ของสินค้าขายอยู่โดยอัตโนมัติ และจะเพิ่มจำนวนสต็อกที่กำหนดเองให้กับสินค้าขายอยู่จากสต็อกพร้อมขาย เพื่อลดปัญหาการดันสต็อกและรักษายอดค้นหาสินค้าเนื่องจากสต็อกหมด ซึ่งจะช่วยเพิ่มสัดส่วนในการขายของลิงก์สินค้าและร้านค้าได้ หมายเหตุ ตัวเลือกเปลี่ยนเป็น Pre-order จะมีผลเฉพาะแพลตฟอร์ม Shopee เท่านั้น และสินค้าบนแพลตฟอร์มอื่นที่เกี่ยวข้องกับ SKU จะถูกอัปเดตสต็อกพร้อมขายตามความจริงนะคะ หากคุณต้องการตรวจสอบผลการอัปเดตสต็อกสามารถตรวจสอบได้ที่เมนูบันทึกการอัปเดต เพียงเท่านี้ร้านค้าก็สามารถ sync สต็อกสินค้าแต่ละแพลตฟอร์มได้แล้วค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโปรดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถคลิกที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ของ BigSeller เพื่อลงทะเบียนใช้งานฟรีได้ค่ะ